เราเล่นละครรีเมคมาแบบหลายเรื่องแล้วเหมือนกันก็อาจจะมีข้อแบบเทียบว่าโอ๊ยยังไงก็ไม่ดีหรอกเวอร์ชั่นใหม่มันก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
down เหมือนกันนะตัดออกนะอันนี้ตัดออกนะ
เก่าใช่ไหมอันนั้น เออ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วงถามปุ๊บตอบปั๊บนายหญิงปิ่นภัยสวัสดีครับน้องเกรซ
สวัสดีค่ะ
พัชร์สิตานะฮะ วันถูกถูกไหม
คุณกฤษดา
คุณกฤษดาเวอร์ชันแรก อ่ะวันนี้มาถึงถามปุ๊บตอบปั๊บกติกาของเราที่ผ่านมาก็คือจะมีคำถามแล้วก็ให้ไม่ต้องคิดมากอ่ะ
ค่ะตอบเลย
ถามปุ๊บแล้วก็ตอบเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าช้าเราก็จะมีสัญญาณกระดิ่งบอกว่าหมดเวลาแต่ว่าที่ผ่านมาหมดเวลาก็หมดเวลาไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยแขกรับเชิญเราชิลๆมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้
เจ๊ก็ชิลนะ ไม่เห็นต้องมามีกติกามีบทลงโทษเลยอ่ะ
วันนี้ก็เลยมีคนมีคนเขาเรียกร้องมาว่าทำไมต้องมีบทลงโทษบ้างสิ
อ๋อ ใครอะอยากรู้จัง
เขาจะได้ตื่น <laughs> มีคนเขาดูช่องเราเนี่ยแล้วก็แบบว่าเออบอกมาแล้วก็พยายามจะไปนอนคิดนั่งคิดว่าจะลงโทษยังไงดีวะเอ๊ะกิน กินอะไรที่มันแบบเหมือนผิดปั๊บกินเออแมงสาบอะไรเงี้ยพี่หนึ่งเขาแนะนำเขาบอกว่ามันรุนแรงไปสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบว่าเป็นแบบตอนเด็กๆที่เราโดนโดนลงโทษกันดีกว่าแบบดีดมะกงมะกอกดีดหูอะไรเงี้ย
กินแมงสาบ โอ้ย <laughs> อ๋อเจ็บนะ
ดีไหม คนนี้หน่อยแต่ว่าไม่แรงหรอกเนี่ยดีดมะกอกเนี่ยเงี้ยอ่า
การที่พี่วุฒิทำให้ดูอะพี่วุฒิทำแค่นี้ไง
หนึ่งทีนี่นี่นี่
แต่พอเวลาเอาจริง
เจ็บ
เจ็บ
ดีดตัวเองก็เจ็บ คำถามแรกหนึ่งอย่างที่จะทำก่อนโลกแตก กินนานมาก
จับจับจิ้งจก
ครับทำไม
พอเก็ตกลัวจิ้งจกมากเลยไง
ทำไมหมายถึงว่าเหมือนเอาชนะความกลัวของตัวเองเนี่ยเหรอ
พูดพูดถึงแล้วใจเต้นเลยใช่ค่ะ ก็คือก่อนโลกแตกก็คงต้องสัมผัสนิดนึงว่า texture มันเป็นยังไง
จริงป่ะแล้วทำไมกลัวเพราะอะไรทำไมมันกลัวเพราะอะไรจำได้ป่ะ
จริงกลัวมากเลยอ่ะ จำได้คือเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ เคยไปแบบต่างจังหวัดบ้านญาติอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็นอนกินนมดูทีวีอะแล้วอยู่ดีๆมันตกลงมาแบบบึ๊บแบบใส่หน้าอกแล้วแบบอยู่อย่างเงี้ย
เออ
แล้วมันก็ไม่ไปอ่ะ
โอ้
อันนั้นอ่ะครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ที่บ้านเก่าจะมีแบบชั้นวางหนังสืออะค่ะ คุณลุงกับคุณป้าจะชอบสะสมหนังสือเก่าๆอ่ะ
อืม อืม
แล้วเป็นหนังสือแบบนิทานนิยายภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย ซึ่งตอนเด็กๆเราชอบมาก
อืม
ก็จะไปหยิบมาอ่านแบบว่าอาทิตย์ละเล่มอะไรเงี้ย
อืม อื ม
แล้วมีอยู่รอบนึงหยิบ แล้วมาออกมากัดหนังสือแล้วมันไต่อย่างนี้เลยอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเราไม่ชอบสัตว์สปีชีส์นี้มากๆเลยอะไรเงี้ย
เออขอพรได้ข้อหนึ่งจะขออะไร
ขอให้ไวรัสโควิดจงหมดไปค่ะ
นี่ ของประชาชนจริงๆสวยมากทำไมอ่ะมันส่งผลกับเราไหมโควิดมานะ
รู้สึกสวย โอ้ยมันส่งผลกับทุกๆคนเลยค่ะคือเศรษฐกิจ
อืม
<laughs> ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวไปกระทบใครแล้ว คือมันก็มีหลายมันก็มีหลายอย่างที่แบบดีและไม่ดีอยู่แล้ว
ว่าที่เกี่ยวกับเราเออที่เกี่ยวกับเรา อืม
สิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย มันกำลังจะดีอยู่แล้วเชียวถ้าไม่มีไอ้เจ้าโควิดเนี้ย
จริงจริงจริง
นึกออกไหมคะ มันเลยรู้รู้สึกว่าแบบกระทบหลายอย่างหลายอาชีพมากเลย
เออเชื่อว่าหลายคนก็รู้สึกแบบเดียวกันย้อนอดีตได้หรือว่ารู้อนาคต
รู้อนาคตดีกว่าค่ะ
อืม
เราจะได้ คิดก่อนที่จะแบบทำอะไรได้ได้วางแผน
อืม อืมอืม
ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอนาคตแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตเราได้เหมือนแบบหยั่งรู้ก่อน
เออ กระต่ายกระเต่า เรื่องอะไร
เลือกเป็นเต่าค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าเต่ามีกระดองเป็นตัวคุ้มกันถึงแม้ว่าจะแบบช้า
อืม อืม
แต่ว่าช้าแต่ก็ถึงจุดหมายเหมือนกันไง
อืม
อืมแต่เขาก็เวลากลัวอะไรก็อึ๊บหดเข้าไปในกระดองได
อ๋ออย่างน้อยก็มีอะไรป้องกั้นเขาได้อะไรเนี่ยลายมือตัวเองอ่านไม่ออก
ใช่
<laughs> อะไรวะ อะไรเนี่ย อ๋อ <laughs> เดี๋ยว
หมดเวลาค่ะมาดีดมะกอกค่ะ
เพิ่งมอง ดีดมากอก
<laughs> ถาม
อ่ะก็ได้อ่ะดีดีดเดี๋ยวจะดีดกลับนะเนี่ยโอ้ย
นี่ค่ะ ถามคำถามช้านะคะต้องโดนนะคะ
เฮ้ยมือ มือ ความรุนแรงของนางเอกไม่ค่อยมีเท่าไหร่เออเขามีแต่ความอ่อนละมุนทะเลกลางวันกับทะเลกลางคืน
<laughs> ทะเลกลางวันค่ะ
เพราะว่า
เพราะมันมองเห็น
โอ้ใช่ไหมดูปลอดภัยกว่า
ใช่ เพราะทะเลกลางคืนมันมองไม่เห็นอะไรอ่ะมันเหมือนอย่างตอนไปดำน้ำ
อื ม อื ม
night dive นี่จะเป็นอะไรที่กังวลมาก
นี่ก็ไม่ชอบนะชอบใช่ไหม
ไม่ชอบคือมันต้องใช้ไฟเราถึงจะมองเห็นใต้ใต้ทะเล
ไม่ชอบเลยเหรอ แต่ถ้ากลางวันเอา
ใช่แต่ถ้ากลางวันเราก็เออมองเห็นว่าอะไรเป็นอะไรอะไร
อ๋อ อืมอืมอืมเก่าหรือใหม่
เก่า
เพราะว่า
อันนี้นี่หมายถึงแฟนหรือว่าสิ่งของ
อะไรใดๆเอออะไรใดๆไม่รู้ว่าแวบแรกที่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ก็ยิ่งเก่าก็ยิ่งเก่าไงคะ
ยิ่งเก่ายิ่งเก่ามีคุณค่าเงี้ยเหรอ
ใช่ เก่าเก็บอะไรเงี้ยเออดูแบบเป็นอะไรที่น่ารักษา
อ๋อ รวมถึงแฟนด้วยไหม
ไม่รู้อะ
<laughs> เก่าก็คือเก่าใช่ไหมอันนั้น
<laughs> ตัดออกนะอันนี้ตัดออกนะ
เออ <laughs> อาหารฝรั่งหรือว่าอาหารเอเชีย
อาหารเอเชียค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า มันน่าจะง่ายกว่าเอเชียมันก็มีความที่แบบใกล้เคียงกับอาหารไทยเกเป็นคนกินยาก
อืม จริงปะ
ใช่เกเป็นคนกินยากมากอาหารอาหารไทยบางอันยังไม่ยังไม่กินเลยแบบ
ไม่กินอะไรบ้างที่ถ้านึกถึงตอนนี้ ที่ไม่ไม่ผักกินไหม
กินกินแต่ว่าก็เลือกกินเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
ต้นหอมผักชีเขี่ย
เฮีย
หัวหอมถ้าไม่สุกเขี่ย
เนื้อหมูอะไรเงี้ยกิน
มะเขือเทศเขี่ย
อืม
แต่ว่าแต่ก็ผักอย่างอื่นก็ก็กินอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ถ้าให้เลือกก็อาหารเอเชียดีกว่า
เพราะฉะนั้นเป็นเอเชียมันดูใกล้กับภูมิภาคบ้านเรามากกว่าอ๋อเป็นครีมเป็น้แป้งอืมอืมเพลงที่ชอบ
อาหารฝรั่งดูอ้วนอ้วนยังไงไม่รู้อะแป้งแป งใช่ อันเนี้ยต้องโดนทำโทษแน่เลยอ่ะเพราะว่า นึกไม่ออกอ่ะ
เร็วเร็ว เร็วหมดหรือยังหมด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 ยังหมดยัง หมด
เพลงที่ชอบเหรอมันมีหลายเพลงอ่ะพี่บูน
กดเองเลย กดเองเลย
<laughs> มัน ไม่ไม่ได้มีเพลงที่แบบชอบจ๋าค่ะ
เออนึกถึงเพลงอะไรตอนแรก ถามปุ๊บนึกปั๊บเนี่ยนึกถึงเพลงอะไร
มันก็ยังนึก
มันนานมากเลยอ่ะ
มันก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีอ่ะมัน
อ่ะงั้น มา
มันเลยไม่มีเพลงที่ชอบเดี๋ยวนะจริงจังเกินไปหรือเปล่า
ง้าง ง้างเลยอ่ะ
โอ้โห มันไม่มีอ่ะเพลงที่แบบ
แฟนคลับน้องเกรซนะกรุณาเข้าใจว่ามันเป็นเกมนะเออ อืม สวยนักใช่ไหม <laughs> ดังนักใช่ไหม ได้ค่าตัวเพิ่มด้วยนี่ <laughs>
อุ้ยอันนี้ต้องไปตัดออกแล้วนะ
นี
นี่่
เบาๆเบาๆจริงป่ะเพลงละครอ่ะ
จนถึงตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออก จริง
มีไหม
เพราะเพลงประกอบละครปิ่นไพไงเพราะดีนะ
อ๋อ เธอคือเป็นไทยที่ใจงดงาม กีฬาที่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบเล่นกีฬา
จริงป่ะ
ใช่ค่ะคือเหมือนเหมือนตอนเด็กๆเล่นจนเล่นจนเลี่ยนแล้วอะค่ะ
เฮ้ยแล้ว โอ้เล่นเยอะมาก
ใช่ตอนเด็กเป็นนักกีฬาโรงเรียน
แล้วเลิกชอบไปเลยเหรอหมายถึงว่าถ้าต้องกลับไปเล่นอ่ะ
น่าเป็นบาสเกตบอลค่ะ
เหรอ
ใช่บาสเกตบอลแชร์บอลเมื่อก่อนจะเป็นนักกีฬาโรงเรียนก็เล่นแค่เนี้ยค่ะ
อ่าอ่า
บาสเกตบอลแชร์บอล
ไม่ชอบออกเขาเรียกอะไรไม่ชอบขยับเขยื้อนร่างกายอย่างเงี้ยเหรอ
เฉยๆคือชกมวยเป็นกีฬาปะคะ
เป็น
อ๋อถ้างั้นก็ชอบชกมวย
ชกมาตอนนี้ชกมาเหรอ
<laughs> ชอบ ขอโทษค่ะคิดช้า อ๋อชกมวยมันเป็นกีฬาเออใช่ใช่
<laughs> แล้วคิดว่าตอนแรกคิดว่าชกมวยเป็นอะไร
เป็น activity <laughs> มันเลยไม่ได้อยู่ในหัวไงใช่แต่ชอบแต่ถ้าชอบที่สุดคือชกมวย
<laughs> อ๋อ ภาพเราจะรู้สึกว่าเป็น อ๋อ
อืม
โอเคก็มีผู้ชายหล่อหรือผู้ชายตลก
ผู้ชายตลก
เสนอตัวไง
ผู้ชายตลกไงอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดี
อ๋อเอ้าหล่ออ่ะไม่เอาเหรอ
อย่างพี่อู๊ดอย่างเงี้ยเห็นว่าตลกเอออยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีเรามีมีความสุข
เออพี่โอ๊ตตลกอืม อื
เป็นสีสันของชีวิตค่ะ
มเออ เออเออ สัตว์เลี้ยงที่ชอบ
ชอบสุนัขค่ะ
นะ
ใช่ที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่งคือกว่าจะเลี้ยงกว่าจะเลี้ยงสุนัขตัวเนี้ยหมาตัวเนี้ย
อย่างหนึ่งแต่เราอยากเลี้ยงหมา
ก็คือ หลายปีอะหลายปีคือน้องสิบขวบแล้วแต่ว่าพ่ออะเป็นคนที่ไม่ชอบสัตว์ทุกประเภท
อ่า อ่าอ่า
ทุกชนิดนี่หมาตัวนี้
เพราะฉะนั้นจะเป็นข้อห้ามของครอบครัว
หมาตัวนี้กว่าจะเอาชนะใจพ่อได้จนมันจะแก่ตายอยู่แล้วอะ
อืม
เขาถึงแบบเอ้ยเอาขนมมาให้ถึงได้จับอะไรเงี้ยเขาเป็นคนขี้ขยะแขยง
คือตอนแรก ตอนแรกที่เลี้ยงก็คือก็ไม่ได้สนใจเลย
ไม่จับ ไม่สนใจ
อ๋อเงินหรือทอง
เงิน
เพราะ
ต้องตอบแบบมีสมองไม่น่า
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก
เพราะว่าเงินน่ะมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบเกว่ามันจับต้องได้ได้ได้ง่ายกว่า
ได้เลยใช่ไหมเออ ไม่ไม่ซับซ้อนเงินไม่ซับซ้อนก็คือเห็นเลยว่าร้อยคือร้อย
ใช่ คนเห็นแก่เงินค่ะ
ล้านคือล้านเห็นแก่เงิน เกาเหลาหรือเส้นใหญ่
เกาเหลา
อืมเพราะว่า
เป็นคนไม่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ค่ะ
อืม
จะกินแค่ เส้นหมี่กับบะหมี่
อ๋อไฟดับหรือน้ำไม่ไหล เนี่ย
ไม่เอาไฟดับ
อืม
น้ำไม่ไหลได้แต่ไม่เอาไฟดับ
ไม่อาบน้ำ ไม่อาบน้ำนะ
ได้
ไม่ได้ล้างหน้าล้างตัวนะ
ได้มีทิชชู่เปียก
อวัยวะส่วนไหนในร่างกายที่เราชอบที่สุด
A few moments later. Two thousand years later.
หลับไหมเนี่ยหลับไหมเนี่ย
โอเควะส่วนไหนในร่างกาย
อะไรกินนานโถ
<laughs> โอ้คิดนานจังอะ
ไม่ชอบเลย
นิ้ว
นิ้วเพราะอะไร
ไม่รู้ใส่แหวนแล้วสวยค่ะ
อ๋อ
ใช่เป็นคนแบบยังไงอะนิ้วยาวอะไรอย่างงี้เนาะ
อืมอืม
ก็เลยเหมือนชอบนิ้วชอบคิดดูคนอะไรชอบนิ้วมากกว่าหน้าตาของตัวเองอะพี่เปิ้ลดู
เออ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 
ดูหน้าพี่วุฒิดิ
ไม่ไงกำลังพยายามจะวิเคราะห์ในฐานะผู้กำกับไงว่าเออทำไมถึงชอบนิ้ววะเพราะว่ามันกรีดกรายอะไรเงี้ยหรือว่าเขาลำเขาอะไรลำไหมที่อยู่โรงเรียนรำไหม
ทำไมพี่วุฒิทำหน้าอย่างนี้ ลามตอนเด็กๆลามค่ะใช่
อ๋อถูกต้องหรือถูกใจ
ถูกต้อง
เพราะ
พอถ้าถูกต้องแล้วอ่ะมันก็นำพามาซึ่งความถูกใจได้แต่ถ้าแบบบางสิ่งบางอย่างถ้าใครทำอะไรเพื่อแค่ถูกใจเฉยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ได้อย่างเช่นแบบ
อืม อ๋อ
โจรไปขโมยของใครก็แค่ถูกใจฉันอยากได้แต่มันไม่ถูกต้อง
อืม คนที่เรารักหรือคนที่รักเรา
คนที่เรารัก
เพราะ
เพราะว่า เกมไม่ได้สนใจว่าคนนั้นจะรักเราไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารักมันทำให้เราตัดสินใจอะไรได้ง่ายกว่า
อืม อืมอืม
สบายใจที่จะอยู่ด้วยมากกว่า
อืม อืมอืม
เช่นพ่อแม่ก็เป็นคนที่เรารัก
เออเออ
อืม
อยากบอกอะไรกับตัวเองในอดีต
ไม่มีค่ะ
ไม่รู้สึกเลยว่าไอ้ที่ผ่านมามันทำให้เรามีวันนี้อะไรยังไงหรือว่า
ไม่พอเกมเป็นคนที่แบบเวลาทำอะไรแล้วเกมคิดเยอะมากเลยรู้สึกว่า
คิดก่อนทำอยู่แล้ว
ข้อผิดพลาดในอดีตมันมีน้อยน้อยสำหรับเกมน้อยมาก
เพราะฉะนั้นต่อให้มันผิดพลาดแต่เราก็คิดมาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะยอมรับในสิ่งนั้นที่มันจะผิดพลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะมันทำอะไรไม่ได้มันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อยากบอกอะไรกับตัวเองในอนาคต
อยากบอกว่า ไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ดีและทั้งไม่ดีอ่ะมันอาจจะทำให้บั่นทอนตัวเองได้อย่างเช่นคำพูดของคน
อืม
เกรซเป็นคนที่ จะบอกว่าไม่ได้ไม่มีใครเอาคำพูดคนเก็บมาคิดอ่ะไม่มีหรอกเกรซว่าทุกคนอ่ะต้องเอาเก็บมาคิดแต่ว่าคิดแล้วอ่ะ
อืม
เขาจะเอากระบวนการคิดนั้นอ่ะไปแปรรูปเป็นอะไรอย่างบางคนคิดแล้วก็เอามาอยู่เก็บไว้อยู่ในสมองเลยแบบไม่ได้
อืมทำให้ทุกข์ไปตลอดอื่ม
ใช แต่ว่าก็อยากจะบอกกับตัวเองในอนาคตว่าคือถ้ามันมีคำพูดอะไรที่ทำให้เราแบบบั่นทอนจิตใจอ่ะเราก็รับฟังไว้แล้วเอามาแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่ถ้ามีคำพูดอะไรที่เป็นคำชมเราก็ต้อง
อืม
ยั้งคำชมเนี้ยไว้ไม่ให้มันหายไปใช่
อย่าหลง อ่าอย่าหลงแต่ก็อย่าอย่าอย่าทิ้งมันไปเพราะส่วนหนึ่ง
อย่าดีใจจนเกินไป
อ่าส่วนหนึ่งมันเป็นกำลังใจให้เราเหมือนกันถูกไหม
ใช่แค่แบบรู้สึกใจชื้นก็พอ
เป็นคนรู้สึกกับคำพูดของคนอื่นเยอะไหม
ครึ่งครึ่งค่ะ ครึ่งครึ่ง
อืม
ก็ก็ก็จะเอามาคิด
อืม
ถ้ารู้สึกว่าเออมันจริงมันก็จะรู้สึกว่าดาวเหมือนกันนะ
ส่วนใหญ่เรื่องอะไร
คำพูดของคนอื่นเหรอคะก็ก็อาจจะเป็นแบบข้อเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นละครรีเมคมาแบบหลายเรื่องแล้วเหมือนกันก็อาจจะมีข้อเปรียบเทียบว่า
อ๋อ
โอ้ยยังไงก็ไม่ดีหรอกเวอร์ชั่นใหม่เลยตั้งแต่ตอนนั้นที่เล่นหลงเงาจันทร์แล้วก็
อืม
เล่นร้ายครั้งแรกก็ประหม่าไงคะก็กลัวว่า จะทำออกมาได้ไม่ดีอะไร
อืม
แล้วเราก็จะเป็นประเภทแบบเข้าไปอ่านมีคนส่งอะไรมาให้ดูเราก็เข้าไปอ่านแล้วพออ่านก็รู้สึกว่าแบบ ไม่อยากจะให้เปรียบเทียบเลยว่าจะไม่ดีไม่ดีแบบเวอร์ชันเก่าเพราะว่าเราก็ตั้งใจเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค อ่ะก็สนุกสนานกันไปนี่พอหอมปากหอมคอแต่จริงๆเดี๋ยวเราจะมีการถามคำถามแบบเจาะลึกนะฮะกว่าจะมาเป็นเกรซ
ค่ะ
พัชร์สิตานางเอก เรียกได้ว่านางเอก เพื่อสังคมได้ไหม
ค่ะได
นะในวัน้นี้เนี่ยนะมากมายเลยในผู้กินกับนะครับวันนี้ถามปุ๊บตอบปั๊บขอบคุณมากเลยน้องเกรซนะครับกับคำตอบที่ทำให้เรารู้จักตัวตนเธอมากขึ้นนะและสนุกสนานเป็นคนคิดมากจริงว่ะเนาะถ้าเกิดชอบนะครับคลิปแบบนี้ของเรานะครับฝากแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ในเพจของอัษฎาวุธเหลืองสุนทรก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ถามปุ๊บตอบปั๊บกับเกรซ
ครับ
พัชร์สิตา
ชอบคลิปนี้ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ